สวัสดีครับ เช้าๆก็ ให้มาดูผลงานนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวชุดนี้เตรียมทำงานซองนะครับ มีทั้งหมด4เล่มให้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็เอามาชมก่อนนะครับ ก็เป็นซองไข่เด็กนะครับ แล้วก็มีที่พกแบบรวดเร็วนะครับ งานซองก็เข้ารูปนะครับ เน้นเรื่องความปลอดภัยก็คือมีด มีระบบล็อกนะครับ ไม่ไหลหลุดออก โดยไม่เจตนานะครับ อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ บาดเจ็บได้ ก็ซองนะครับ มีรูระบายน้ำนะครับ วิธีการเปิดหรือดึงมีดหรือปลดมีดนะครับ ก็คือจับด้ามมีดให้มั่นคงนะครับ แล้วก็ใช้ไม้โป้งนะครับ ดัน นะครับ จะมีที่ดันให้นะครับ ดันเราไม่กระชากอย่างนี้นะครับ เราไม่ดึง ก็ดัน ปั๊บก็จะหลุดออกจากระบบล็อกนะครับ ตัวมีดตัวนี้ก็ขนาด4นิ้วนะครับ หมุดตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ก็จะดูกลืนไปกับตัวประกับมีดไปเลยนะครับ ถ้าเขามีสีเข้มๆหน่อยนะครับ 420J2 นะครับ ต้านสนิม ยังไม่ตั้งคมนะครับ ฟังเสียงนะครับ เวลาเราใส่ ได้ยินไหมครับ เห็นไหมครับ ก็คือเขาล็อกแบบ พอดีพอดีนะครับ แน่นหนา นะครับ ประมาณนี้ครับผม